วันนี้เราจะมาพูดถึงโลกที่มืดมิดสนิท โลกที่คุณมองไม่เห็นอะไรเลย แต่คุณกลับเห็นทุกสิ่งด้วยเสียง วันนี้เราจะมาพูดถึงดนตรีของคนตาบอดที่เห็นด้วยเสียง นี่คือเรื่องราวของการพัฒนาตนเองที่ทรงพลังอย่างยิ่ง คุณเคยสงสัยไหมว่า คนที่มองไม่เห็นสร้างสรรค์ดนตรีได้อย่างไร พวกเขาไม่ได้มองเห็นตัวโน้ต ไม่ได้เห็นคีย์บอร์ด แต่พวกเขารู้สึกถึงมัน สัมผัสถึงมัน และได้ยินเสียงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสรรพสิ่ง ดนตรีสำหรับพวกเขาไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นภาพ เป็นความรู้สึก เป็นโลกทั้งใบที่พวกเขาเห็นด้วยหู นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน คุณอาจจะไม่ตาบอด แต่คุณอาจกำลังตาบอดในด้านอื่นของชีวิต คุณอาจมองไม่เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้า มองไม่เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง คุณอาจถูกข้อจำกัดทางความคิดปิดกั้นไว้ เหมือนคนที่ใส่แว่นดำตลอดเวลา จงถอดแว่นดำนั้นออก แล้วฟังโลกให้ดี ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงของโอกาสที่กำลังเรียกหา ดนตรีของคนตาบอดสอนเราว่า ความพิการทางกายไม่ได้หมายถึงความพิการทางใจ พวกเขาสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้ เพราะพวกเขามุ่งมั่น เพราะพวกเขาฝึกฝน และเพราะพวกเขาไม่ยอมแพ้ แล้วคุณล่ะ คุณจะปล่อยให้ข้อจำกัดมาฉุดรั้งคุณไว้หรือ วันนี้ผมขอท้าทายคุณ จงเริ่มฟังโลกด้วยความตั้งใจ จงมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ จงฝึกฝนทักษะของคุณให้เฉียบคม จงอย่ากลัวที่จะแตกต่าง จงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะพบว่าคุณก็เห็นโลกได้ชัดเจนกว่าที่เคยเป็นมา จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มองเห็น แต่มันเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ได้ยินและพร้อมจะลงมือทำ เรื่องราวการพัฒนาตนเองยังไม่จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Song Spectrum แล้วเข้าไปฟังเพลงมันๆในช่องด้วยนะ แล้วมาเห็นโลกด้วยกัน